I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by R S E H nine.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game grimsoul Survival นะครับผม ใช่แล้วนะ ก็คือผมมาทำคลิปในช่วงที่ยังมีอีเวนต์อยู่นะครับ ได้ข่าวว่าวันนี้มีอีเวนต์ใหม่มาแล้วนะ แต่ว่าผมยังใช้อีเวนต์เก่าอยู่เลยอะ <laughs> ยังมาตัดคลิปจากอีเวนต์เก่าอยู่เลยครับ ต้องสารภาพตามตรงว่าตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเพิ่มเลยนะ คือกะว่าจะขอเคลียร์คลิปเก่าๆให้หมดก่อนนะครับ ก็อาจจะตัดส่วนที่มันสำคัญสำคัญมาแล้วกันนะ ส่วนอ่าส่วนไหนที่ผมไปฟาร์มก็อาจจะไม่ได้ตัดเข้ามานะครับ ในคลิปถัดๆไปนะ วันนี้ก็มาแลกของเช่นเคยนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่แวะมาบอกสูตรอาหารกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำนะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันเป็นคลิปเก่าไง ก็เลยได้ใช้แค่สูตรนี้นะครับ ก็คือ ฮอร์เบอรี่ทั้งสองชนิดนะ ว่าแต่อะไรที่มันฮิวเลือดไวบ้างครับ นอกจากผ้าพันแผล คือไอวัตถุที่เอามาฮิวเลือดอะตอนนี้ที่ผมรู้ก็คือมีผ้าพันแผลนี่แหละที่ฮิวเลือดไวสุดนะครับ แต่หลังจากนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอันไหนที่ฮิวเลือดไวบ้างนะ อยากได้อุปกรณ์ที่มันฮิวเลือดไวแบบ game Last Day อะผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปที่ดงต้นสนฝั่งนี้บ้างนะครับ เห็นว่ามันอยู่ใกล้กับค่ายของเทวทูตดีนะ บัญญัตินักล่าเลือดปรมาจารย์ ใครมาเห็นตอนนี้ก็จะไม่เห็นอันนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันจบไปแล้วนะ แล้วก็ game ผมยังไม่ได้อัปเดตเลย เดี๋ยววันนี้ว่าจะอัปเดตหน่อย ไม่รู้ว่ามันมีให้อัปเดตหรือยังนะครับ คือถึงแม้ว่าจะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาผมก็ไม่ได้เข้าไปทำทุกทีทุกคน เพราะว่ามันยังทำอะไรไม่ได้นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสามสิบห้านะครับ จริงๆเลเวลนี้เราควรจะ craft พวกอาวุธแรงๆได้แล้วเนาะ ซึ่งจริงๆมัน craft ได้แล้วนะ แต่ผมไม่ได้ craft แค่นั้นเอง คือเก็บทองแดงไว้หล่อรวมกับดีบุกอะครับ มันจะได้แร่อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นผมว่าผมจะเอาไป craft อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ไม่ไม่แท่นบูชาก็แท่นอะไรภาคีหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนี่แหละ ณ ตอนนั้นนะนะเช่นเคยนะครับ เราก็ต้องมาฟาร์มของรอบๆ map กันก่อน อืม คือมันมี quest ให้เราได้ทำเยอะมากนะ แต่ตอนนั้นผมทำไม่กี่ quest เอง เพราะว่าไม่มีเวลาเล่นนะครับ ไปเล่นเกมอื่นอยู่ ทำไมมันค้างนานจัง <laughs> ของไม่ได้รับเยอะมาก กระเป๋าวิเศษฉันอยู่ไหนเนี่ย เอาไม่มีแล้วเนาะ กระเป๋าสตรีเหล็กใช้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตายไปแล้วด้วยนะ ตายจากการที่เกมมันส่งบอทมาให้เจอ สามถึงสี่ ตัวในในแมปเดียวกันนะ เหมือนเกมมันอยากให้เราไม่มีกระเป๋าสตรีเหล็กอะนะ เอาซิมา ให้เกมมันรู้บ้างว่าบางทีนะครับ เราไม่ต้องพึ่งกระเป๋าของมันก็ได้นะ เน้นมาบ่อยๆหน่อยแล้วกัน จะให้เขาได้รู้ว่าสายฟรีก็ก็เล่นได้นะครับ สายฟรีก็เล่นเกมนี้ได้นะ ถึงแม้ว่าของจะช้าหน่อยก็ตาม พูดไปงั้นแหละไม่รู้ว่าเล่นได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าของบางอย่างมันก็น่าจะหายากเหมือนเกมอื่นๆนั่นแหละนะครับ อันนี้เหรอที่เรียกว่าเผาเผาไอคานเกียร์เผาเกียร์เหรอ คานยาวๆเนี่ย คือมันตีแรงเหมือนกันนะ แล้วก็มันตีไกลดี ผมเลยหยิบมาใช้นะครับ คือถ้ามันไม่ส่ง บอทมาผมว่าน่าจะเล่นง่ายขึ้นอีกหน่อยนึง แต่ก็ต้องระวังตัวอยู่ดีนะ เอาเทียนดีกว่า อืม หมีดุนะครับที่นี่ ลักษณะหมีนี่คือคล้ายๆเกมลาตีเลยอะ ผมเพิ่งรู้ว่ามันโคกันอยู่นะ เดี๋ยวไว้จะหาวิดีโอมาให้ดูนะครับว่าเกมละทำไมมันเหมือนกันก็เพราะว่าเกมนี้กับเกม Last Day อะ เหมือนกับมีผู้ผลิตคล้ายๆกันแต่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะคนละชื่อบริษัทอะ แต่มีการ collab กันอยู่นะ เหมือนเคยมีวิดีโอครับเกี่ยวกับ อ่าตัวละครหลักของเราอ่ะนะในเกม Last Day on Earth นะครับ มาที่นี่เออ แล้วมาเจอกับตัวละครหลักของที่นี่ส่งปืนส่งอาวุธให้กันใช้อะไรอย่างงี้นะ ถ้าเขาโค collab กันก็น่าจะมีสัก map ที่สามารถไปที่เดียวกันได้อะไรประมาณนี้นะครับ หรือมันนานแล้วก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยครับ ด้วยความที่มันเก็บของได้แค่สิบห้าชิ้นน่ะ เราเลยต้องเลือกของที่เราคิดว่าเราน่าจะได้ใช้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเอากลับไปทุกอย่างมันไม่ได้ไง ว่าแต่ไอ้ซากปรักหักพังนี่มัน วิคนแพ้โรคระบาด โลกละสองบาทได้ไหมพาม คือตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเอาอะวิ พิเศษครับได้อะไรอะผู้รักษาไฟ ว่าแต่เราปลดล็อกช่องอื่นๆได้ยังไงครับคือ skill เราใส่ได้สามช่องนะตอนเนี้ย เราสามารถปลดล็อกให้มันใส่ช่องที่สี่ช่องที่ห้าถึงช่องที่เท่าไหร่ ก็ตามได้ไหมอะ มันมีวิธีการปลดล็อกไหมครับใครเล่นไปไกลกับผมแล้วพอทราบบ้างไหม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตน่าจะมีคนเล่นเกมนี้เพิ่มขึ้นนะครับจะได้มา ทอล์ก นะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเกมนี้นะ ผมจะได้ถามด้วยว่าเล่นยังไงบ้าง <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับ อ้าวไม่มีอะไรบอกเลย เดี๋ยวพอฟาร์มของเสร็จต้องกลับบ้านก่อนนะเอาของไปเก็บก่อน แล้วดูซิว่าจะมี map อะไรโผล่มาใหม่หรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่มันมักจะมีอีเวนต์ เขาเรียกว่าอะไรอะ map ใหม่ๆเกิดขึ้นอะ map map ที่มันมีนกอีกานกอีแร้งบินอยู่บน map อะครับ มันจะโผล่ขึ้นตอนที่เรา ฟาร์มของไปแล้วสักระยะหนึ่งนะครับพลังงานเหลือน้อยๆแล้วอะมันก็จะขึ้นมา ให้เราไปทำการสำรวจนะครับ ยังไงก็ได้ขอให้เจอ map ง่ายๆหน่อยนะ map ยากๆไม่เอานะตายบ่อยไปแล้ว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในคลิปนี้เราจะไม่ตุยหรือไม่ตายโชว์นะครับ สาธุ ขาดอีกหน่อย แต่บางทีบางด่านมันก็ไม่ได้ให้ของมาครบนะไอ้บ่อน้ำอะ อย่างบางด่านเล่นไปเล่นมาเอาให้เชือกมาสองเส้น นะครับบางทีไม่ได้หาไม่ได้ให้ถังน้ำผึ้งที่ใช้แล้วด้วยนะเฮ้ยคัมภีร์คัมภีร์ ผมว่าถ้าเก็บคัมภีร์ได้ครบทุกอันเนี่ยมันน่าจะบอก เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเกมนี้ได้ ก็เดี๋ยวถ้าผมทำ ผมเก็บรวบรวมได้ครบ เมื่อไหร่ก็น่าจะ มาอ่านนะครับหรือมาพูดเกี่ยวกับเกมนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการรวบรวมหน่อยนะครับ จริงๆนอกจากเกมนี้ยังมีอีก สามสี่ เกมนะที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เท่าที่ผมจำได้ก็จะมี Wasteland นะ แล้วก็มีเกม Jurassic ใช่ไหม ที่เป็นไดโนเสาร์ มีเกมคาวบอยที่ผมผมเคยเล่นแล้วนะเกมคาวบอยนะ แล้วก็อีกเกมหนึ่งเกมอะไรนะ Frostborn นะ คล้ายๆกับเกมยุคมืดเหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะก็คล้ายเกม Last Day แต่ว่าเกม Last Day มันอยู่นานกว่าเนาะ คนเล่นน่าจะเยอะกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ลักษณะก็คือคล้ายกันแต่เปลี่ยนจากซอมบี้ไปเป็น อ่า ตัวประหลาดแบบอื่นๆนะครับ ไปเป็นไดโนเสาร์บ้าง ไปเป็นพวก คนติดเชื้ออะไรพวกนี้นะ ไปเป็น อ่า คาวบอยเหมือนกัน ภารกิจกระหายชีวิตสำเร็จแล้ว แสดงว่าได้แต้มนะครับ ทำ quest สำเร็จไปหนึ่งอัน โอเคทุกคนเอาของมาเก็บเสร็จแล้วเราไปที่ป่าต้นสนสองกะโหลกดูบ้างครับ เคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็รีบกลับเลยเพราะว่าไม่ไหว ไปเจอแม่มดร้องไห้ แซงว่าร้องไห้ครับ สุดท้ายโดนนาง เรียกพวกมาหนีแทบไม่ทัน จริงๆมันไม่ได้ยากนะ แต่ว่ามันมันเหมือนจะมีหมาป่าที่นี่ไง ไวท์วูฟนะครับ ไดรวูฟ เออ ไดรวูฟ หมาป่าที่ขี่ได้เหรอ แล้วเราจะเอามันมายังไงอะ ไม่ได้เนาะ เออ แล้วก็บางทีนะครับ เราเข้าป่ามา เราเจอ นักบวชสามคนกำลังตีกันอยู่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันในคลิปถัดๆไปนะครับ ผมไม่กล้าเข้าไปยุ่งเหมือนกัน กลัวโดนตีกลับ น่าจะค่อนข้างถึก พอสมควรอาวุธเราก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นไง เดี๋ยวทองแดงเดี๋ยวผมต้องมาขุดบ้างแล้ว เพราะว่าต้องเอาไปคราฟเป็นดาบเนาะ มันจะได้โจมตีแรงหน่อย ภารกิจล่าสัตว์ป่าสำเร็จแล้ว สำเร็จหลายอย่างแล้วเว้ย เลเวลขึ้นเอาขึ้นเอาตอนนี้นะ ได้แต้มฤดูกาลเพิ่มครับ <laughs> เรียกว่าแต้มฤดูกาลได้ไหมเนี่ย การล่าเลือดครั้งที่สิบสี่ เปิดทะเด กระเป๋า เอาไม่ใช่กระเป๋าเหรอ อยากได้กระเป๋า เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตรงนี้น่าจะมีตัวอะไรวะ หมาป่าธรรมดา อุ๊ย อื้อหือ อีกตัวนี้มันเห็น ผู้ต้องสาปเนี่ย แล้วตรง ไอ้นั่นมันมีใครอยู่อะขอขอชแวบดูแป๊บนึงนะ อ่าโอเคครับคนต้องสาบอยู่นั้นก็เก็บของได้สิ นี่นี่ ภารกิจนักล่าลูเบเนีย อะไรคือลูเบเนีย เฮ้ย ไอ้นั่นน่ะลูกตุ้มเขาเรียกว่าอะไรนะชื่อมันชื่อว่าอะไรนะ มอนมอนอะไรวะ เรียกชื่อไม่ถูก ตีแรงเหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ยลูกตุ้มคล้ายๆลูกตุ้มแต่ว่ามันมีด้ามจับอะ กระบองลูกตุ้มแล้วกันนะเรียกแบบนี้แล้วกัน นักล่าลูบาเนีย ได้ผ้าครับเดี๋ยวค่อยไปเอาไปรับที่บ้านแล้วก็เอาเก็บไว้ที่ลังที่บ้านเนาะไม่น่าจะหาย ทำไมเหมือนมีเสียงคนร้องไห้ มาใช้ดาบไปเลยวะนี่ แต่ดาบมันตีแรงมากเลยนะ ใช่ไหมทุกคนเหมือนมีเสียงคนร้องไห้ปะ ค่อยๆเก็บของครับอันไหนจัดการได้แล้วก็จะจัดการนะ เนี่ยอาวุธมันต้องอย่างนี้มันต้องฟันทีเดียวตายนะ คือ game Last Day อะเวลาเราไปจัดการศัตรูผ่านทางด้านหลังใช่ไหมมันจะมี damage คูณสามไงมันก็จะโจมตีง่ายหน่อยแต่อันนี้มัน damage คูณสองเองอะ มันก็จะเล่นยากนิดนึง อุ๊ยมาจากไหนอะ ได้วูฟ แต่ไดวูฟได้เขี้ยวนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาเขี้ยวไว้ทำอะไร เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเอา ไอ้อุ๊ยนี่ไง โอ้แล้วมันเอานี่มาเลยอะเอาคาดมาจิ้มเราเลยอะเห็นไหม บางทีมันส่งแบบนี้มาครับ ผมตายเพราะแบบนี้แหละบางทีมันมาปุ๊บปั๊บด้วยนะ ชุดเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เสื้อผ้าเรามันนี่กว่ามันถึกกว่า เก็บเสื้อไว้ก่อนแล้วกัน จะส่งอะไรมาอีกนะ เนี่ยมันชอบส่งคนมาแบบนี้ทุกคนแล้ว บางทีเราโดนทีเดียวเราตายเลย อุ้ย เศษเหล็กตั้งเก้าอัน อ่ะใช้อาวุธเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ตัวอะไรเดินมา คนขี้เลื้อนนี่เนี่ยจิ้มเลย แล้วเมดแรงเหมือนกันนะแต่เราคราฟไม่ได้นะครับ ก็อารมณ์ประมาณป้ายจราจรหรือไม่ก็พวกไม้กอล์ฟไม้ฮอกกี้อะไรพวกนี้นะใน game Last Day เรา craft ไม่ได้หรอกแต่ว่าไปเอาตาม map ได้นะครับ นี่ จิ้ม จิ้ม จิ้มอืม เฮ้ยแต่ดีนะไม่เจอ อัศวินนะครับถ้าเจออัศวินนี่ น่าจะสู้ไม่ไหว อ้าวมีตรงนี้ก็ไม่บอก ก็ต้องไปขุดหินอีกแล้วทีเนี้ยไม้เจ็ด เอ๊ะเมื่อกี้ผมทิ้ง เดี๋ยวนะถังไอ้นั่นอยู่ไหนวะ นี่ไม้อยู่นี่แล้วถังไอ้นั่นน่ะ เอาเอาของพวกนี้ฝากไว้ก่อนนะ เอ๊ะเมื่อกี้ผมเห็นถังน้ำผึ้งแวบๆ เดี๋ยวมาดูซิว่าบ่อน้ำในป่าเลเวลสองเนี่ยมันจะมีอะไรให้เรานะครับ ขวานขวานเมื่อกี้ขวานอยู่ไหน ไม่งั้นก็ต้องคราฟขวานใหม่อ่ะเต็มอีก เต็ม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  ไม้ขาดสามหินขาดสี่อ่ะ เก็บเก็บไปก่อนหนึ่ง สอง เฮ้ยไม้สี่พอดีนะ จะว่าไปห้าก็ได้อันเนี้ย แต่หินนะดิ ได้ค่าประสบการณ์อีกหน่อย ได้อะไรเอ่ย อาหารครับ ซุปอะไรสักอย่าง นี่ขาด หินอีก สี่ก้อนนะครับ ได้มาสามและขาดอีกก้อนนึง นี่ คาราลบแล้ว นี่กระซวกไส้มาแล้ว คนขี้เรือน อาวุธพังพอดี ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้สีส้มๆนี่เอาไว้แลก เอาไว้ให้กับ เซบาสเตียนนะครับ เพื่อที่จะแลกของต่างๆ อ๋อ ได้หมวก ได้ของประมาณนี้นะ ไม่ได้ของดีอะไร หมวก เก็บหมวกกลับบ้านดีกว่าปะ มาอีก มันส่งมาเรื่อยๆนะเนี่ย ข้าวก็อยากเอากลับบ้านเหมือนกัน เอาไปหุง เก็บหญ้าไว้ทำผ้าครับทุกคน แล้วก็เอาผ้า พอได้ผ้าแล้วเราก็จะเอาไปคราฟกับหญ้าอีกทีเป็นผ้าพันแผลใช่ไหม มันจะได้ฮิวเลือดได้ไวหน่อย ไม่งั้นกว่าจะฮิวเลือดทีก็คือต้องรอมัน พลังงานมันฟื้นขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อย มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะเล่นยากไง นี่ไงจ้วงตูดเลย ค่อยๆเก็บหญ้าไปทุกคน อย่างที่บอกครับ เราจะเอาหญ้าไปไปทำเป็นผ้านะ แล้วก็เอาผ้าไปทำเป็นผ้าพันแผลอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ยังไม่ได้สู้เยอะเลยนี่หว่า เฮ้ย อัศวิน ไม่เอา ไม่เอาจ้า คือสู้ก็สู้ได้นะ แต่ ผมว่าผมเปลืองไอ้พวก ฮิวเลือดอะ เดี๋ยวไว้อนาคตค่อยมาสู้อีกที บอกเลยว่าถ้าอนาคตเรามีดาบทองแดงเมื่อไหร่นะ ครับ ได้เยอะเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันนะ จะเอาคืนให้สะสมใจเลยบอกก่อน นี่ตรงเนี้ยเหมือน รู้ว่าเสี่ยงแต่เราก็ไม่ลองครับ ตรงนี้เหมือนได้ยินเสียง คนร้องไห้ ตุ้มนี่ฟาดเลย นี่แน่ มีของอะไรให้เรากลับบ้านบ้าง โอ้ย ดาบอะไรอ่ะ ดาบทองแดงเหรอ เฮ้ย ผลึกนี่ก็อยากเอานะ ผลึก ผลึกเอาไว้เปลี่ยนในนั่นน่ะ ดีบุกก็อยากได้ครับ เอาดีบุกดีกว่า ผลึกแรกอะไรเดีย โอเค น้ำผึ้งที่บ้านมีแล้ว กินไปให้เลือดมันเต็มแล้วกัน เทียนก็อยากได้นะ เทียนทั้งสองเนี่ย ไป เนี่ย เจ๊คนนี้ร้องไห้อยู่ครับ ร้องทำไม ร้องเพื่ออะไร อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมโผล่มาแบบนี้ล่ะ เอาเอา นี่เรียบร้อย เฮ้ยมันเรียก หนีสิครับรออะไรกลับดีกว่าทุกคน โอเคไปแล้วนะครับ
เพื่อเงินฉันนั้นต้องทำไม่ได้ต่อให้มันยากแค่ไหนฉันก็ทนไหวมันจะหนักจะหนาต้องลาเพียงใดเพื่อเงินเพื่อคนข้างหลังฉันต้องทำ